ทั้งพืชไร่พืชสวนผลไม้เรามีการผลิตจำนวนมากนะครับแล้ววันนี้ราคาก็ตกแข่งขันกัน บางอันก็คุณภาพไม่ได้ราคาก็ตกอีกนะเพราะฉะนั้นต้องแก้ทั้งระบบอะเพราะฉะนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกระทรวงเกษตรต้องเข้าไปดูแล ในพื้นที่เพาะปลูกอย่างใกล้ชิดให้คำแนะนำ สนับสนุนการปรับเปลี่ยนการปลูกพืชให้เหมาะสมกติกาสัญญาระเบียบข้อบังคับภาษีต้องแก้ทั้งระบบเพราะฉะนั้นการทำงานเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องผลิตผลการขายการค้าขายเนี่ยมันต้องเกี่ยวพันกัน3กระทรวงนะครับทั้งกระทรวง ถ้าพูดง่ายๆก็กระทรวงเกษตรดูแลเรื่องการผลิตใช่ไหมฮะกระทรวงพาณิชย์ค้าขายกระทรวงการคลังก็เก็บภาษีนะเพราะฉะนั้น 3-4 กระทรวงเนี่ยต้องเกี่ยวข้องกันในการวางแผนตั้งแต่ปลูกตั้งแต่ผลิตแปรรูปขาย นะครับกระทรวงการคลังก็ต้องไปดูกฎกติกาว่าภาษีจะทำยังไง จะได้ผลประโยชน์ตอบแทนรัฐเท่าไหร่บางอันก็ต้องสร้างแรงจูงใจอันนี้ผมว่ามันสิ่งสำคัญนะครับที่ต้องคุยกันมากกว่าการที่จะมาดูว่าพอราคาตกแล้วต้องซับซิไดซ์ ผมว่าแล้วเมื่อไหร่มันจะพอเงินมันก็ไปทำอย่างอื่นไม่ได้อีกนะครับทุกคนต้องการหมดต้องการรถไฟฟ้าต้องการรถทางคู่นะครับ หรืออะไรก็แล้วแต่นะแหล่งน้ำแหล่งอะไรต่างๆแต่เงินทั้งหมดต้องมาซับซิไดซ์ของเหล่านี้เป็นตลอดเวลาที่ยาวนานที่ผ่านมาไอ้อย่างนั้นมันอย่างที่เราต้องการอย่างอื่นมันก็ไม่เกิดความทันสมัยมันก็ไม่ได้ นะต้องลดค่าใช้จ่ายอันนี้ลงเพื่อจะไปเพิ่มทางนี้มันจะได้ทันเวลาที่เราจะก้าวเข้าสู่การเป็นประชาคมอาเซียนแล้วก็AEC ด้วยนะครับ การตรวจสอบ demand supply การจัดทำฐานข้อมูล นะฮะต้อง ทันสมัยนะครับ ทั้งความต้องการการผลิตมันต้องสมดุลกัน นะเพียงพอสมดุล มีตลาดนะมีคุณภาพ ไม่ใช่เน้นปริมาณแต่ราคาต่ำมากนี้ก็ไม่ได้ นะต้องจัดสรรกันให้เหมาะสมทั้งระบบนะครับโดยเฉพาะยิ่งผลประโยชน์ที่เราให้ได้ตอนนี้ถ้าให้ตอนนี้ มันก็เกิดประโยชน์เกิดโทษในวันหน้านะมันก็เกิดการต้องใช้เงินกู้ต้องชำระหนี้ที่วันนั้นผมไปแถลงงบประมาณบางคนบอกทำไมต้องมาใช้หนี้อีกก็ต้องใช้เขาเพราะยืมเงินตรงก้อนนั้นเข้ามาทำตรงนี้มาซับซิไดไปเนี่ย มันก็ทำก็ถึงเวลาจะเริ่มต้นใหม่ก็ต้องเอานี้คืนเขาแล้วก็กู้มาใหม่อีกมันก็เป็นอยู่แบบนี้แล้วเราจะไปทำอย่างอื่นได้ยังไง อันนี้ต้องแก้ให้ได้โดยเร็วนะครับส่วนราชการประชาชนก็ต้องเข้าใจ นะซึ่งต่อไปนี้ผมได้กำชับไปแล้ว 3-4 กระทรวงหลักนะต้องรับผิดชอบให้ได้จะมาทำคนละชิ้นคนละส่วนงี้ไม่ได้ปลูกเท่าไหร่ก็ปลูกไปพอจะขายกับพาณิชย์ก็รับไปนะกระทรวงคลังก็แล้วแต่จะขายไงก็ได้ไม่ได้ต้องมาทำด้วยกันเพราะว่าเราจะทำงบประมาณเป็นลักษณะการบูรณาการท่านต้องทำงานให้ต่อเนื่องกันเพราะการกลับดูแลของรัฐบาลของกรม.จะต้อง ตามติดเรื่องพวกนี้นะครับ พื้นที่เพาะปลูกใดๆที่ไม่ถูกต้องก็ไม่ต้องซื้อนะกระทรวงพาณิชย์ก็อย่าไปซื้อมาทุกคนต้องมีขึ้นทะเบียนให้เรียบร้อยที่ไม่บุกรุกที่ป่าอะไรทำนองนี้ไม่ใช่ใครมาขายอะไรก็ซื้อซื้อซื้อบท เราต้องควบคุมถ้าไม่มีหลักฐานชัดเจนว่าเป็นที่ของตัวเองมีโฉนด มี ใบอนุญาตอะไรก็ซื้อไม่ได้นะอีกหน่อยคนเหล่านี้ก็ไม่กล้าที่ไปบุกป่ามาปลูกพืชเหล่านี้เพราะไม่รู้จะไปขายใครขายไม่ได้ผิดกฎหมายตำรวจจับอะไรทำนองนี้ก็ต้องเข้มงวดนะให้มันสอดคล้องกันการบังคับใช้กฎหมาย นะคนจนจะทำยังไงพ่อค้าคนกลางจะทำยังไง ข้าราชการจะช่วยกันยังไงนี่ทั้งหมดมันเป็นระบบทั้งสิ้นนะเพราะฉะนั้นที่มาเหล่านี้ต้องถูกต้องนะครับหลายกระทรวงต้องประชุมหารือกันให้เป็นระบบนะครับโดยเร็วด้วย เรื่องการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานการพลังงานคสช.ก็เห็นชอบให้เดินหน้าโครงการลงทุนของการไฟฟ้าฝ่ายผลิต การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและการไฟฟ้านครหลวง ทั้งนี้ก็เพื่อ รองรับความต้องการการใช้งานที่มากขึ้นจากทั้งภาคประชาชนภาคครัวเรือนภาคอุตสาหกรรมที่เรามีการขยับขยายตัวมากขึ้นตามลำดับนะครับ ทั้งนี้เราต้องการให้เกิดความมั่นคงด้านพลังงานไฟฟ้าต่อไปในอนาคตว่าต้องวางแผน5ปี5ปี5ปีเรามีความต้องการไฟฟ้าเท่าไหร่ในภาคอุตสาหกรรมในภาคครัวเรือน นะครับมันจะได้วางแผนได้ว่าเราจะสร้างโรงไฟฟ้าอย่างไรสร้างที่ไหนสร้างแบบไหน นะครับอันนี้ต้องเป็นยุทธศาสตร์มีมาตรการระยะสั้นระยะยาวทำอย่างนี้ไม่ใช่สั่งได้เลยทุกเรื่องมันไม่ได้หรอกครับสั่งวันนี้มันก็ได้วันนี้วันหน้ามันก็ไม่ได้อีกเพราะฉะนั้นต้องจัดทำยุทธศาสตร์ให้มันชัดเจนขึ้นระยะยาวให้ได้ โดยขณะนี้ได้อนุมัติโครงการสำคัญเร่งด่วนก่อนเพราะใช้เวลา นะครับต้องใช้เวลาในการเปลี่ยนผ่านในการที่จะต้องไปทดแทนของเก่าเช่นโครงการโรงไฟฟ้าเพื่อทดแทนโรงไฟฟ้าแม่เมาะเครื่องที่ 4 ถึง 7 ที่จะหมดอายุการใช้งานลงในปี 2560 นะครับ อันนี้ใกล้จะหมดแล้วจะมองว่าเอ๊ะอีก 3 ปีไม่ได้เพราะการที่จะขยายต่างๆหรือว่าปรับปรุง เครื่องจักรเครื่องไม้มือมันต้องใช้เวลาเป็นปีๆนะครับวันนี้ก็อนุมัติไปก่อนนะครับเป็นการเร่งด่วนแต่ไปทำให้มันถูกต้องให้มันโปร่งใสเป็นธรรมในการจัดซื้อจัดหาก็ว่าไป โครงการขยายระบบส่งไฟฟ้าระยะที่ 12 ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตของประเทศไทย โครงการปรับปรุงระบบส่งไฟฟ้าภาคตะวันตกและภาคใต้นะครับเราก็มีการส่งไฟฟ้าจากภาคกลางภาคตะวันตกไปภาคใต้อยู่แล้วแต่มันจำเป็นต้องปรับปรุงระบบส่งไฟฟ้าเสาไฟฟ้าสายไฟฟ้านะครับ2เฟส3เฟสอะไรเนี่ยต้องทำให้มันรวดเร็วขึ้นทั้งนี้เพื่อเสริมความมั่นคงระบบไฟฟ้าป้องกันปัญหาไฟฟ้าดับไฟฟ้าไม่เพียงพอในภาคใต้ ในเรื่องการจัดสร้างโรงไฟฟ้านั้นเราก็ไปส่งเสริมการลงทุนของ BOI ในการขออนุมัตินะครับลงทุนเรื่องโรงไฟฟ้าจากขยะ โรงไฟฟ้าจากพลังงานอื่นที่ไม่ใช่น้ำมันหรือแก๊สนะครับตอนนี้ก็ อนุมัติไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว 3-4 โรงนะครับเพื่อให้มีการใช้พลังงานจากขยะ หรืออื่นๆที่เป็นพลังงานทดแทนนะครับ อันนี้เราก็ให้นโยบายว่าสิ่งใดก็ตามที่จะทำให้เกิดความทันสมัยเกิดการเปลี่ยนแปลง ไม่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมไม่มีมลพิษ เหล่านี้จะได้รับการพิจารณาใน BOI เข้ามาก่อนหรือการหนุนใดๆก็ตาม นะครับจากภาครัฐเนี่ยเราจะมุ่งเน้นอย่างนี้นะครับเพราะที่ผ่านมาเราไม่ได้กำหนดชัดเจน ว่าจะเอาอะไร ที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่นะครับมันก็เลยเกิดปัญหาทับซ้อนกันมาอยู่ตลอด วันนี้ เรื่องโรงไฟฟ้าเนี่ยมันก็ต้องเดินไปตามแผนพัฒนากำลังไฟฟ้าของประเทศไทยพ.ศ.
2553 ถึง 2573 ฉบับนี้เป็นฉบับที่ปรับปรุงครั้งที่ 3 แล้วนะครับ ที่จะให้ประเทศไทยได้มีปริมาณกำลังการผลิตไฟฟ้าที่เพียงพอต่อการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของไทยในอนาคต วันนี้ต้องดูว่าเอ๊ะเราจะผลิตไฟฟ้าเองได้เท่าไหร่เราจะรับซื้อจากภายนอกเท่าไหร่ใช้พลังงานทดแทนเท่าไหร่พลังงานหมุนเวียนทางเลือกอีกเท่าไหร่มันต้องเป็นตัวเลขออกมาให้ได้แล้วก็เดินไปตามนั้นนะครับปีนี้จะทำอะไร5ปีจะเกิดอะไรอีก5ปีจะเกิดอะไรต้องวางอย่างนั้น จริงๆแล้วทุกเรื่องนะครับทุกเรื่องมันต้องวางแผนงานอย่างนี้มันจะได้ไม่เกิดปัญหาความไม่ยั่งยืนปัญหาว่าไม่เป็นธรรมมันก็มุ่งไปสู่การทุจริตอีกต่อไปนะผมได้บอกไว้แล้วว่าการตั้งโรงไฟฟ้าต่อไปต้องกระจายไปทุกภาค นะไม่ใช่มารวมกันอยู่ ในนิคมรวมอยู่ภาคกลางอย่างเดียวแล้วก็ลากสายไฟฟ้าส่งไปจากข้างบนไปข้างล่างไม่ได้ อนาคต5ปี10ปีมันต้องมีโรงไฟฟ้าขนาดเล็กขนาดย่อมที่จะใช้เพียงพอในแต่ละภาค โดยที่อย่างน้อยก็แก้ปัญหาเรื่องไฟฟ้าดับได้เป็นการชั่วคราวบางอย่างซื้อต่างประเทศมาก็ซื้อไปแต่ถ้าเขาไม่ส่งเมื่อไหร่เขาตัดท่อแก๊สเมื่อไหร่เราต้องอยู่ได้โดยที่ไม่ได้อยู่ในความมืดทำยังไงไปคิดมานะครับเรื่อง ขยะนะผมบอกแล้วเป็นความจำเป็นเร่งด่วนได้อนุมัติให้กระทรวงมหาดไทยดำเนินการในเรื่องของการกำจัดขยะนำร่องในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับโครงการดังกล่าวนั้นจะนำขยะไปผลิตไฟฟ้าใช้เทคโนโลยีแปลงขยะมูลฝอยเป็นเชื้อเพลิง ด้วยการเผาในเตา เตาก็ต้องมีปริมาณความร้อนสูงนะครับถ้าสูงไม่พอมันก็เผาไม่หมด นะแล้วก็มีมลพิษออกมาข้างนอกอีกนะ เพราะฉะนั้นจากข้อมูลของสำนักงานสิ่งแวดล้อมระบุว่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยามีปริมาณการผลิตขยะเนี่ย ถึง 1,200 ตันต่อวันแต่วันนี้สามารถกำจัดขยะได้เพียงประมาณ700 ตันต่อวันดูที่ครับมันต่างกันอยู่แล้ววันละ 1,200 กำจัดได้700ต่อวันมันก็เกินมา500 ตันต่อวันแล้วไม่ไปทิ้งที่ไหน ตอนนี้มีขยะเก่าขยะใหม่รวมกันทั้งหมด300,000 ตันที่อยุธยาอยู่ขณะนี้ถ้าตั้งโรงขยะนี้ได้ก็จะมีโรงงานผลิตไฟฟ้าจากขยะนะครับแล้วสามารถจะรองรับขยะเนี่ยสำหรับผลิตกระแสไฟฟ้าได้เพิ่มเติมวันละ300 ตันต่อวันนะก็ดีกว่าเดิม แล้วก็ที่เหลือที่เป็นเกินอยู่เนี่ยก็จะไปย้ายหาที่ฝังกลบนะครับซึ่งสามารถจะรองรับขยะทั้งสิ้นอีก 760,000 ตันเนี่ยในเบื้องต้น แต่ทั้งนี้ก็ได้กำชับไปแล้วว่าไปทำที่ไหนก็ตามจะต้องไม่ทำให้เสียบรรยากาศนะเสียภูมิทัศน์หรือทำให้เกิดมลพิษ ประชาชนในพื้นที่ได้ประโยชน์สร้างงานสร้างรายได้จาก การแยกขยะคัดขยะ นะหรือกิจกรรมใดๆก็ตามที่เกี่ยวกับโรงงานต่างๆทั้งหมดที่อยู่ในพื้นที่แถวนั้นเนี่ยต้องขอความร่วมมือจากภาคเอกชนในพื้นที่ภาคประชาชนในพื้นที่ช่วยสนับสนุนด้วยนะครับถ้าท่านต่อต้านท่านไม่ให้ใช้พื้นที่ไม่แล้วจะไปทิ้งไหนแล้วขยะท่านมีอยู่ 300,000 ตันแล้วท่านจะไปทิ้งไหนมันก็กองภูเขาเลากาขึ้นไปเรื่อยๆนะสักวันมันก็กองไม่ได้แล้วแล้วก็อันนี้มันก็จะ ไปทางกว้างแล้วไปเรื่อยๆนะที่เท่าไหร่ก็ไม่พอกี่ร้อยไร่ไม่พอแต่ถ้าเรามีโรงงาน กำจัดขยะแยกขยะให้ชัดเจนแล้วไปผลิต ไฟฟ้าออกมามันก็จะหมุนเวียนไปเรื่อยๆนะครับธุรกิจเกี่ยวกับขยะเนี่ยต่างประเทศเขาร่ำรวยนะครับประชาชนก็มีความสุข อย่าไปรังเกียจว่าเป็น อะไรล่ะ เป็นสิ่งน่ารังเกียจนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมีคุณค่ามีประโยชน์วันนี้ก็มีคนไทยมีคนอีกจำนวนมากที่หากินที่ทำมาหากินเลี้ยงชีพเลี้ยงชีวิตเลี้ยงครอบครัวจากขยะเนี่ยทุกท่านทราบดีนะครับ โรงงานที่จัดตั้งขึ้นใหม่เนี่ยประเด็นสำคัญก็คือต้องรับผิดชอบต่อชุมชนประชาชนโดยรอบ ให้มากขึ้น นะรอบโรงงานนะครับเข้มงวดเรื่องระบบมาตรการกำจัดของเสีย ถ้าทำไม่ได้ก็ต้องปิดไปนะครับหรือตอนจัดตั้งมาก็ต้องแสดงให้เห็นถึงมาตรการควบคุมมลพิษ มาตรการในเรื่องกำจัดน้ำเสีย นะครับหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นมา ในบรรยากาศนะครับต้องแก้ไขต้องเตรียมการตั้งแต่ต้นถ้าทำไม่ได้ก็ไม่อนุญาตนะก็ขอให้ กรมควบคุมมลพิษ แล้วก็ในส่วนที่ตรวจสอบต่างๆเหล่านี้ของกระทรวงอุตสาหกรรมไปตรวจสอบให้ดีขึ้นด้วยนะครับโรงงานเก่าก็เช่นกันท่านก็ไปตรวจไปให้ตรวจทำไมตรวจเก่าด้วยเก่าไม่มีประสิทธิภาพก็ปิดไปนะต้องพัฒนาสร้างใหม่ หรือปรับปรุงเทคโนโลยีไม่มีตังก็หาเงินกู้เงินมาหมุนเวียนท่านไม่พัฒนาเลยท่านก็ปล่อยมันโทรมไปเรื่อยๆ แต่ท่านก็มีรายได้จากการผลิตไปเรื่อยๆแต่สังคมมันเดือดร้อน นะต้องเข้าใจในเรื่องอื่นๆที่สำคัญนะครับก็คือในเรื่องของการเดินเข้าสู่การ เป็นประชาธิปไตยในอนาคตของประเทศไทย ก็คือการปฏิรูปและการปรองดอง ทุกคนก็เป็นห่วงนะครับถึงความต่อเนื่องในการทำงานในการปฏิรูปของคสช.และรัฐบาลในวันนี้ ถ้าวันนี้ท่านสังเกตนะครับบางคนอาจจะลืมไปแล้ว บางคนอาจจะไม่ได้สังเกตบางคนก็ยัง สับสนอยู่ ท่านเอาง่ายๆท่านอย่าไปมองอะไรที่มันจะต้องแก้ยากๆท่านเอาว่าตั้งแต่วันที่22เป็นต้นมาเนี่ย สิ่งแรกที่ท่านสังเกตผมได้ออกมาพูดทำเข้าใจกับท่านมาโดยเปิดเผยทุกเรื่องแล้วกระทรวงทบวงกรมต่างๆก็ออกมาชี้แจงเป็นระยะระยะ ท่านก็ต้องฟังนะครับพูดแล้วไม่ฟังพูดแล้วก็ลืมพูดแล้วไม่สนใจ มันก็มีปัญหาตลอดอ่ะไม่งั้นผมจะมาพูดทำไมอ่ะนะพูดแล้วก็เหนื่อยเปล่าไม่ใช่ผมไม่ใช่มาฉายหนังให้ท่านดู นะมาเชียร์กันแล้วก็จบไปโอเคผมมีความสุขไม่ใช่ นะเพราะฉะนั้น สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปคือแต่ก่อนเนี่ยท่านเคยได้ยินไหมว่ามีพูดเป็นเรื่องๆพูดเยอะๆอย่างผมพูดเนี่ยอธิบายท่านมีไหมไม่มีภาพการทำงานทุกคณะที่ออกมาอย่างเปิดเผยมีไหมไม่มีการวางแผนงานการจัดทำงบประมาณร่วมบูรณาการส่วนราชการต่างๆมีไหมไม่มีวันนี้มีแล้วไงครับ ผมถึงพูดได้เสียงดังนะพูดได้เต็มปากเนี่ยแหละนะแต่ต้องไปดูว่าผลที่มันจะเกิดมาจะเกิดได้ไหมจากที่เราวางแผนไว้ จะทำงานไปมันจะเกิดได้ไหมเมื่อแผนงานโครงการมันเกิดก็ต้องไปดูขั้นตอนการปฏิบัติการกำกับดูแลอีกขั้นหนึ่งไม่ใช่สั่งไปแล้วมันต้องเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นและไม่เป็นมาไอ้คนสั่งรับผิดชอบอีก แหมไม่เป็นธรรมเหมือนกันนะผมว่า ไปทบทวนใหม่ว่ากระบวนการมันมีอะไรบ้างนะครับ บางอย่างมันแก้ไขได้ก็สั่งได้บางอย่างแก้ไขไม่ได้ก็ต้องไปสั่งให้ไปทบทวนทำแผนงานโครงการขึ้นมานำเข้าสตช.สภาปฏิรูปเข้าครม.ก็ไปว่าไปเนี่ยเขาบริหารราชการกันมาแบบนั้น ไม่ได้คิดอะไรอยากทำอะไรก็สั่งโครมโครมไปแล้วมันก็ไม่ได้เหมือนเดิมนะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยคือความเปลี่ยนแปลงจากอดีตที่ผ่านมาบ้านเมืองก็สงบเรียบร้อยชาวต่างชาติผู้ประกอบการค้าต่างๆที่เขาบอกว่ามันเคยไปไหนมาไหนไม่ได้มีแต่การประท้วง มี การใช้อาวุธต่อกัน บ้านเมืองสกปรก นะแล้วไปไหนก็มีแต่ความขัดแย้ง วันนี้เขาชื่นชมทุกคนอะที่อยู่ในประเทศไทย คนต่างชาตินะเขาบอกวันนี้แหม ดีกว่าเดิมเยอะบ้านเมืองสงบเรียบร้อย ทุกคนเชื่อฟังเคารพกฎหมาย ชาวต่างชาติที่มาเที่ยวนะครับที่มาเที่ยวที่ภูเก็ต ที่เราปรับปรุงไปแล้วอ่ะเขาก็ชื่นชมนะเขาบอกโอ้ไม่คิดเลยว่า ภูเก็ตจะสวยงามขนาดนี้เมื่อมีชายหาดขาวๆทรายสวยๆ แล้วไม่มีร้านค้าไปเกะกะเขาก็อยากจะมามากขึ้นเขาจะกลับไปบอกคนที่บ้านเขาให้มามากขึ้นเพราะมันสวยนะบ้านเรามีของสวยแต่มันถูกปิดบังด้วย บรรยากาศที่มันไม่สวยอ่ะเพราะว่าเรามีคนที่มีรายได้น้อยไงผมก็ไม่หมายความว่า เราจะไปรังเกียจคนรายได้น้อยแต่ต้องหาทางว่าจะให้เขาไปขายที่ไหนให้เขาไปทำอะไรกิน นะเอาแต่ไล่ไล่ไล่อย่างเดียวแต่ไม่มีที่มันก็ลำบากนะไปแก้ให้ครบระบบนะครับเห็นหลายๆบางพื้นที่เขาบอกเขาไปจัดที่ขายให้เมื่อคนมาเที่ยวปั๊บก็จะมีรถมารับต่อไปซื้อของใครจะเล่นน้ำชายหาดก็เล่นไปก่อนถึงเวลาก็มีรถรับไปซื้อของที่ศูนย์ ขายของขายสินค้าเอ๊ะผมว่าก็ดีนะไม่ใช่ไล่ไปหมดแล้วไปไหนก็ไปเถอะกลับบ้านไปแล้วแต่มันก็คือปัญหากับคนยากจนคนรายได้น้อยตลอดไป มันก็มีการกระทบกระทั่งกันกับเจ้าหน้าที่การบังคับใช้กฎหมายก็มีปัญหา มีการประท้วงอะไรผมว่าต้องแก้ใหม่แล้วนะ ไปหาวิธีการทำมานะครับวันนี้การสัญจรไปมา รถติดธรรมดาทุกประเทศติดหมดอะถ้าในเมืองใหญ่มีประเทศไหนรถไม่ติดต้องมาบอกผมสิก็ผมก็ไปมาหลายประเทศก็เห็นรถติดเหมือนกันถ้าชั่วโมง เร่งด่วนนะชั่วโมงเร่งด่วน เช้าเย็นนะกลางวันมันก็เห็นจะติดนะเช้ามันก็สัญจรไปมาธรรมดา